ถ้าอยากจะสร้าง AI Startup ให้ปังในปี 2026 เนี่ย ต้องทำยังไงกันนะ วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนกันครับ จาก Young ซึ่งเป็น CEO ของ Opus Clip บริษัทที่โตเร็วมากในวงการ AI จนหลายคนต้องหันมามองเลยทีเดียว มาดูกันครับว่า Playbook หรือคู่มือสำหรับเกมนี้ในยุคใหม่เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง เอาล่ะครับ ตัวเลขนี้คือมูลค่าบริษัท Opus Clip ของ Young ที่เขาสร้างขึ้นมาในเวลาแค่ 2 ปีกว่าๆ เท่านั้นเองนะครับ คือตัวเลขนี้มันบอกเราได้ชัดเจนเลยว่าคำแนะนำที่เรากำลังจะเจาะลึกกันต่อไปนี้เนี่ย มันมาจากประสบการณ์จริงที่พิสูจน์มาแล้วว่า work คำพูดนี้ของ Young นี่เหมือนเป็นการประกาศกร้าวเลยนะครับว่า เฮ้ย กฎการเล่นเกม AI แบบเดิมๆ ที่เคยใช้ได้ผลน่ะ ลืมไปได้เลย เพราะตอนนี้มันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือคู่มือฉบับใหม่ล่าสุดสำหรับคนที่อยากจะชนะในเกมนี้จริงๆ และนี่ก็คือ 5 บทหลักๆ ที่เราจะมาลุยกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจกฎใหม่ของวงการ ไปจนถึงแผนปฏิบัติการ 30 วันแรกที่เอาไปใช้ได้จริง มาเริ่มกันที่บทแรกเลยครับ กฎใหม่ของโลก AI เพราะสิ่งที่เคยทำแล้วรุ่งเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ย พอมาถึงปี 2026 มันอาจจะกลายเป็นกับดักที่อันตรายมากสำหรับสตาร์ทอัพเลยก็ได้ คำนี้เป็น keyword สำคัญเลยครับ AGI Pilled มันคือ mindset ของคนที่มองขาดว่า AI พื้นฐานอย่าง GPT เนี่ย จะเก่งขึ้นไปแค่ไหนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติวันเนี้ยเราจะสร้างแอปแปลภาษา เราต้องคิดเผื่อไปเลยว่า เฮ้ย อีก 3 เดือนข้างหน้า GPT มันจะแปลได้ดีกว่าแอปเราไหม คือต้องคิดแบบนี้ครับ เพื่อไม่ให้ของที่เราสร้างมันตกยุคตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว พูดง่ายๆ ก็คือ มีกับดักใหญ่ ๆ อยู่ 2 อย่างที่ต้องหนีให้ไกลเลย อย่างแรกคือ อย่าไปสร้างแค่ฟีเจอร์เสริมเล็กๆ น้อยๆ ให้กับเจ้าตลาดเด็ดขาด เพราะเขากดปุ่มเดียวก็มีฟีเจอร์นั้นได้เหมือนกัน และก็อย่างที่ 2 อย่าไปทำในสิ่งที่ AI พื้นฐานมันทำได้ดีมากๆ อยู่แล้ว เพราะอีกไม่นานมันจะทำได้ดีกว่าเราแน่นอนครับ โอเค พอรู้แล้วว่าอะไรที่ไม่ควรทำ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะเริ่มจากอะไรดีล่ะ คำตอบมันเรียบง่ายมากเลยครับ เริ่มจากการหาปัญหาที่มันเจ็บปวดจริง ๆ ให้เจอ Young เขามี framework ง่ายๆ 3 ข้อเลยครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันอาจจะฟังดูแปลกๆ นะ แต่ work มาก ข้อแรก เจาะตลาดที่มัน niche แบบสุดๆ ยิ่งเล็กยิ่งดี 2. ให้มองหาอุตสาหกรรมที่คนมองว่าน่าเบื่อครับ เพราะที่นั่นน่ะการแข่งขันต่ำมาก และ 3. ลองหาดูว่ามีคนยอมจ่ายเงินจ้างคนอื่นให้ทำงานนี้แบบ manual หรือทำด้วยมืออยู่หรือเปล่า ถ้าเจอธุรกิจที่เข้าข่ายครบทั้ง 3 ข้อนี้เมื่อไหร่ บอกเลยครับว่านั่นแหละขุมทอง และนี่คืออีกประเด็นที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ Young เขาเน้นเลยว่า passion ของผู้ก่อตั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ตัวอุตสาหกรรมก็ได้ แต่ passion ที่แท้จริง มันควรจะอยู่ที่การได้เป็นนักแก้ปัญหา การได้สร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา หรือการเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนเกมไปเลยต่างหาก พอมีไอเดียแล้ว สเต็ปต่อไปที่คนส่วนใหญ่ทำคืออะไรครับ ก็คือรีบสร้าง demo สวยๆ เลยใช่ไหม แต่ Young บอกว่า เดี๋ยวก่อน นั่นแหละกับดัก เรามาดูกันครับว่าทำไมการสร้างธุรกิจจริง ๆ ถึงสำคัญกว่าการสร้างแค่ของโชว์สวยๆ คือความต่างมันชัดมากเลยนะ demo เนี่ยคนเห็นแล้วจะบอกว่า โอ้โห เจ๋งอะแต่ธุรกิจจริง ๆ มันคือการเข้าไปแก้ปัญหาที่คนแบบปวดหัวกับมันจริง ๆ ครับ สัญญาณที่ดีที่สุดที่บอกว่าเรามาถูกทางแล้ว ไม่ใช่คำชม แต่เป็นคำถามที่ว่า แล้วนี่คิดเงินเท่าไหร่ต่างหาก อันนี้เป็นเรื่องจริงของ Opus Clip เลยนะ คือเขาไม่ได้เริ่มจากการเขียนโค้ดเลยนะ แต่เริ่มจากการทำทุกอย่างด้วยมือ ใช่ครับทำด้วยมือ เพื่อพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่ามีคนต้องการจริง ๆ แล้วสัญญาณที่บอกว่าเขาเจอสิ่งที่เรียกว่า product market fit แล้วเนี่ยหรอครับ คือตอนที่ลูกค้าเริ่มบ่นว่าโควต้าที่ให้ใช้ฟรีมันไม่พอแล้ว นั่นแหละครับ คือสัญญาณที่ชัดที่สุดว่าเราสร้างของที่คนขาดไม่ได้ขึ้นมาแล้ว แล้วเรื่องที่ยากที่สุดล่ะ เรื่องราคา จะตั้งยังไงดี Young เขาให้หลักการมา 3 ข้อครับ 1. เราสร้างคุณค่าหรือ value ให้ลูกค้าได้มากแค่ไหน 2. ต้นทุนของเราจริง ๆ แล้วเป็นเท่าไหร่ และ 3. ข้อนี้สำคัญมาก คือต้องกล้าที่จะทดลองเปลี่ยนราคาไปเรื่อย ๆ เพื่อหาจุดที่มันลงตัวที่สุดสำหรับตลาดของเรา มาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะคิดอยู่ในใจเลย คือในเมื่อ AI มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น คู่แข่งก็เต็มไปหมด แล้วเราจะรอดได้ยังไง จะเด่นขึ้นมาในตลาดที่คนแน่นขนาดนี้ได้ยังไงกันล่ะ Young เขาเปรียบเทียบไว้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่าลองนึกถึงเมื่อ 100 ปีก่อนสิ คนมีรถน้อยมาก แต่ตอนนี้โอ้โห ใครๆก็ขับรถเป็น แต่ถามว่าทำไมนักแข่ง F1 ถึงยังมีอยู่ล่ะ ในโลกของ AI ก็เหมือนกันเลยครับ ทุกคนอาจจะมีเครื่องมือที่ดีเหมือนๆกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนหรอกครับที่จะเป็นแชมป์ได้ นั่นแหละครับ เกมมันเปลี่ยนไปแล้ว ความได้เปรียบจริง ๆ ในวันนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครใช้เครื่องมือเก่งกว่ากัน แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะใช้เครื่องมือพวกนี้มาเล่าเรื่องของตัวเองได้โดดเด่นและมีเอกลักษณ์มากกว่ากันต่างหาก เอาละครับ มาถึงบทสุดท้าย เราจะเอาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มายำรวมกันให้กลายเป็นแผนที่จับต้องได้ แผนปฏิบัติการ 30 วันแรก ที่จะพาเราไปจากไอเดียเปล่าๆ สู่การได้feedback จริง ๆ จากคนใช้เลยครับ ลองดูแผนนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าเขาให้ความสำคัญกับการวิจัยมากที่สุด คือใช้เวลาไปเลย 3 อาทิตย์เต็มๆ ไปคุย ไปฟัง ไปทำความเข้าใจลูกค้าให้ลึกซึ้ง ส่วนการสร้างของจริงๆอะเหรอ แค่ 2-3 วันก็พอ แล้วเอาเวลาที่เหลือทั้งหมดไปเก็บ feedback นี่แหละครับ หัวใจของการสร้างให้เร็วและเรียนรู้ให้ไวกว่า แล้วนอกจากแผน 30 วันนี้แล้วเนี่ย Young ยังฝากคำถามสำคัญอีก 3 ข้อ ที่ต้องคิดตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า คูเมืองเอาไว้ป้องกันคู่แข่งในระยะยาว สุดท้ายแล้ว หัวใจของทั้งหมดนี้อาจจะสรุปได้ด้วยคำถามนี้คำถามเดียวเลยครับ คือวินัยที่แท้จริงในยุค AI มันคือการรู้จักโฟกัสในสิ่งที่ AI มันทำไม่ได้ แล้วลองกลับมาถามตัวเองดูนะครับว่า มีปัญหาอะไรบ้าง ที่มีแต่เราด้วยความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละ ที่จะแก้ปัญหานั้นได้